เจมี่เจมส์
สวัสดีครับทุกคนกลับมาอยู่กับเจมอีกแล้วนะทุกคนวันนี้เราจะมา reaction กับเพลง Casual วง 4EVE กันทุกคน ซึ่งเราก็เพิ่งเข้าสู่วงการการแบบเป็นติ่ง 4EVE ก็คือเป็น 4i เต็มตัว ตอนแรกก็แบบว่าแค่แบบฟังเฉยๆแบบช่วงแรกๆเนาะพอหลังๆมาเพลงวัดปะลาดังเราก็เลยแบบได้เข้าไปฟังแล้วก็ติดเลยแล้วเราก็เลยได้มาตามแบบทุกเพลงของ 4EVE เนาะทุกคนล่าสุดที่มีเพลงออกไปก็จะเป็นพวก No One วัดปะลาใช่ไหมที่มีเป็น Summer Video ตอนนี้ก็มีอันใหม่มาแล้วคือเพลง Casual เนาะที่แบบ produce by โดยพี่เบนละวง LUSS เนาะก็เดี๋ยวเราจะมา reaction กันวันนี้ว่า ใน MV จะเป็นยังไงบ้างเนาะเรายังไม่ได้เปิดฟังเลยออกมาเมื่อประมาณ1วันที่แล้วเนี่ยที่เรากำลังจะดูอยู่ไปทุกคนพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยทุกคน ตื่นเต้น อ๋อเราลืมบอกเราเมนพี่ไม้นะ อุ๊ยฝ้าย อุ๊ยแต่ออมอ๋อพันช์ พี่ไม้ อุ๊ยแซ่บมากชุดแซ่บมาก โอ้ยแล้วพี่ไม้คือสวยมากแล้วฝ้ายคือโซหลวมมาก
ไม่ต้องพูดว่ารัก
ไม่มั่นใจพี่ไม้สวยมาก
ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร
Don't take it slow โอ้พันก็คือแซบน้องคือแซบมาก กล้วยก็คือเท่ พี่ตอมคือเปลี่ยนลุคมากปกติจะปล่อยหน้าม้าแต่เพลงนี้คือพี่ตอมเก็บหน้ามาทุกคนแล้วชุดแบบมาแซบแบบแซบ ไม่เป็นไรที่ยังไม่ชัวร์ We can keep it casual
เธอคงได้ยินที่ใครก็พูดกัน
ทุกคนพี่ไม้สวยมาก
ตามใจฉันถึงจะสนใจแต่เพิ่งเริ่มคุยกันได้ไม่เท่าไร
กล้วยคือเท่มากเลยอ่ะ
ออกมายังไงแต่คิดว่าใจยังไงเนี่ยทุกคืนที่ทักมาอยากจะรู้ว่าเธอ
พันลุคนี้คือฝ่อมาก
รู้จักฉันจริงๆหรือแค่กลัวโดนเอาขาไป
เรารู้สึกว่า costume เพลงนี้ก็คือแบบแตกต่างแล้วก็เท่เท่แบบเซ็กซี่แบบเก๋
เอาให้ชัวร์กันได้
อ๋อ
ไม่ต้องพูดว่ารัก
เดี๋ยวเราไปแกะท่าเราจะเต้น
ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร
สวยมาก IG feel แบบ IG Story IG อันนี้ก็จะเป็นชื่อ IG ของแต่ละคนเลยนะทุกคนสามารถเข้าไปกดติดตามได้นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตาม 4EVE เนาะฝากกดติดตามด้วยนะ We can keep it casual จะได้เข้ามาเป็น For I ด้วยกัน ว้าว ก็คือท่อนแรปอะก็คือฝ้ายก็คือแบบแรปดีมากดีทุกเพลง พี่ตอมสวยมากเก็บหน้ามาสวยแบบสวยมากๆแบบเป็นลุคใหม่ที่ดี พี่ไม้สวย น้องพันก็แรปเลิศ For many men เฮ้ย อันนี้ดูเท่อะ
ไม่ต้องพูดว่ารัก
อุ้ยเนี่ยเราชอบอันนี้ใน teaser คือสวยมาก
ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร
แล้วพี่มายคือแบบ oh my god แต่ก็ใดๆก็คือพี่ตาออมแซ่บสุด เฮ้ยสวยอ่ะพันก็คือแบบเป็นนักเรียนแบบเลิศชุดเหมือนชุดนักเรียนต่างประเทศ Don't take it slow ต้องไปแกะอยากแกะแล้วอยากเต้นแล้วเดี๋ยวจบการถ่าย reaction นี้ไปแกะเลย Casual อันนี้ก็ที่อยู่ใน teaser เลย แล้วก็ทิ้ง IG ทุกคนไว้ทุกคน สวยมากโดยเฉพาะพี่ไมค์คือนางฟ้าที่สุด
ไม่ต้องพูดว่ารักที่ไม่มั่นใจ
ทุกคนอย่าลืมไปฟังกันนะทุกคนมันดีมากเพลงนี้อยากให้ทุกคนไปฟังเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งในอัลบั้มของ The First Album ของ 4EVE ก็คือเพลงนี้เพราะมากอีกเพลงหนึ่งเลย โอ้ยเต้นพร้อมกันสี่คนแบบเป็นช่องแบบ Story IG
ไม่ต้องรีบได้ไหมขอแค่เธอจริงใจ Go and take it slow ไม่เป็นไรที่ยังไม่ชัวร์ We can keep it casual
สวยเลิศเท่ เป็นหนึ่งเดียว ทุกคนคือมันดีมากดีมากทุกคนก็คือแบบอยากจะบอกทุกคนว่าใครที่ยังแบบ ยังไม่ได้ดู MV ต่างๆหรือเพลงต่างๆที่ยังไม่ได้ฟังของ 4EVE ก็ไปลองฟังกันดูทุกคนทุกคนอาจจะติดแบบเราแล้วอาจจะแบบโดน 4EVE ตกหนักมากส่วนเราก็คือโดนพี่ไมค์ตกหนักมากตอนนี้ก็คือหลงพี่ไมค์หนักมากแล้วคือในรอบแบบ pre-order ของ The First Album ครั้งแรกอะเนาะคือเราแบบเราไม่รู้ว่าเขาไป pre กันตอนไหนเรา pre ไม่ทันแล้วทีนี้พอเขาเปิดรอบ2ปุ๊บเราก็เกือบไม่ทันอีกแต่เราก็ pre ทันรอบเนี้ยทุกคนไว้เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแกะอัลบั้มรอบ2อัลบั้มของ pre-order ครั้งที่2มาให้ดูกันนะทุกคนใครที่ได้รอบแรกก็คงจะแบบเราเห็นการ์ดเห็นอะไรที่เขาแบบเขาได้กันแล้วอะเรากำลังภาวนาลุ้นขอให้เราได้การ์ดพี่มายอยู่ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะให้เราได้การ์ดพี่มายเพราะว่าเรา love พี่มายมากเราคลั่งรักพี่มายมากตอนนี้พี่มายสวยและน่ารักมากที่สุดทุกคน เอาล่ะครับทุกคนเป็นไงบ้างกับคลิปการ reaction ของ 4EVE ในวันนี้ทุกคนอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็ใครเป็นเมนใครใน 4EVE มาคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนะทุกคนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะเดี๋ยวเราจะมาแกะอัลบั้ม 4EVE ให้ดูนะรอเขาส่งของมาถึงก่อนเนาะบ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันค่ะ 4EVE makes your heart go boom.
ไม่ต้องพูดว่ารักที่ยังไงมั่นใจ ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร Go and take it slow We can keep it casual แค่คำพูดว่ารักไม่มีความหมายใด ไม่ต้องรีบได้ไหมขอแค่เธอจริงใจ Go and take it slow ไม่เป็นไรที่ยังไม่ชัวร์ We can keep it casual เธอคงได้ยิน